นี้เราจะทานไก่เหนือหม้อไฟกันค่ะ เดี๋ยวเข้าไปดูกันเลยว่าหน้าตาเป็นยังไงค่ะ ว้าวสถานที่นะคะก็คือแบบสะอาดนั่งทานสบายเย็นๆสบายอันนี้เนี่ยพอเราใส่ไก่เข้าไปแล้วก็จะมีผักใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แล้วอันนี้นี่คืออะไรอะคะ
นี่คือแป้งครับ
อ๋อก็พนักงานก็จะมาเสิร์ฟแล้วก็บริการให้ทำอย่างเงี้ยทุกโต๊ะเลย
ใช่ครับ
อาหารจานเนี่ยไก่กระทะเหล็กภาษาจีนเรียกว่าอะไร
ภาษาจีนเนี่ยไก่กระทะเหล็กเขาเรียกว่าตี้กัวจีนะครับซึ่งจริงๆมีที่มาจากมณฑลชานตงอาหารชนิดนี้นะครับมันมีประมาณพันปีแล้ว
พันปีแล้ว
ใช่แล้ว
แสดงว่ามีประวัติมายาวนานคือประวัติเขาเป็นมายังไงคะพี่ลงพอทราบไหม
จริงๆเขาเป็นอาหารที่เป็นของชาวเรือนะครับเขาไม่สะดวกทำอาหารเขาก็ใช้เตาโคลนนะครับแล้วก็ใช้กระทะเหล็กนะครับแล้วก็เขาก็ปรุงอาหารบนเรือมันก็สะดวกในการทำ
อืม อ๋อ อืมเยี่ยมไปเลยมางั้นเราทานกันเลยดีกว่าค่ะพี่ลงโอเค
ครับ ได้เลย
อันนี้เนี่ยคือหม้อหนึ่งเนี่ย680อันนี้เป็นไก่น่าจะรองรับได้สักประมาณกี่คนนะคะพี่ลง
5 คนครับ
5 คนเลยทีเดียว
ถ้ามาทานเนี่ยต้องมาสัก5 ถึง 6 ท่านเนี่ยจะพอดีพอดีครับดีมาก
ถ้ายังไงนะคะ ลองนะคะมาที่ร้าน
ไก่เมืองเหนือครับ
ค่ะ